ทำถึงส่องแฟชั่นลูกทุ่งสาวสุดแซ่บจัดเต็มคาราเบลทุกเวที เรื่องแฟชั่นบอกเลยค่ะว่าไม่มีใครยอมใคร แจ้งเกิดตัวแม่ตัวมัมแห่งยุคจัดเต็มเสื้อผ้าหน้าผม ที่ต้องบอกเลยค่ะว่าวงการลูกทุ่งไม่ธรรมดาอีกต่อไป แต่ว่าแฟชั่นของใครที่ถูกพูดถึงกันบ้าง ไปส่องกันเลยจ้า อันดับหนึ่งกระแตอาร์สยาม ยืนหนึ่งรันวงการมาตั้งแต่ไหนแต่ไรสวยสับตับแตก สมกับที่ตั้งอกตั้งใจปั้นหุ่น อวดสวดทรงองค์เอวแบบเป๊ะแบบปัง ความเซ็กซี่มีให้แบบไม่จำกัดเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะชุดไหนก็ปังทรงพลังยิ่งกว่าเฟอร์รารี่ ทุกชุดที่ขึ้นเวทีเนี่ย บอกเลยค่ะว่าปลุกความแซ่บจนเวทีร้อนเป็นไฟ จนเป็นที่พูดถึงอยู่ตลอดตลอด สมกับตัวแม่ของวงการจริงๆ อันดับ 2 มีนตราอินทิรา ศิลปินสาวที่พกพาความมั่นอกมั่นใจมาแบบเกิน 100% จนแฟนๆยกให้เป็นไอดอลในเรื่องของการ match ชุด ที่เห็นแล้วต้องร้องว้าวตาลุกวาวทันทีเลยล่ะค่ะ สวยแซ่บแบบพลิกยกส่วนที่ไม่รู้ว่าจะโฟกัสที่ตรงไหน สวยเป๊ะโดนใจไปหมด สวดส่งองค์เอวมาเต็ม สมฉายาสาวเรียวไซบิวตี้ แบบนี้แหละเลิศจะสาว อันดับ 3 จ๊ะอาร์สยาม ตั้งแต่ประกาศตัวโสดก็เข้าโหมดเซ็กซี่แบบจัดเต็มเลยล่ะค่ะ แม้ว่าจะมีคิวงานแน่นตลอดทั้งปีแต่เธอคนนี้ก็ใส่ใจในเรื่องของชุด บอกเลยว่าสะดุดตามากมากตั้งแต่หัวจดเท้า เครื่องหัวเอ่ยชุดเอ่ยเรียกว่าทำการบ้านมาดีเต็ม10ไม่หักเลยจ้าคนสวยของเจ อันดับ 4 ใบเตยอาร์สยาม เจ้าของฉายาสั้นเสมอหูที่อยู่คู่เธอมาตลอดตลอด แม้ว่าจะเจอมรสุมดราม่าท้าโถมเข้ามาไม่ยั้ง แต่ก็ยังเอาอยู่ คงคอนเซปต์เซ็กซี่ตัวแม่ แต่ละชุดแต่ละงานเลือกสรรออกมาได้แบบเป๊ะๆ อวดบอดี้แซบเอวเป็นเอว อกเป็นอก ยิ่งเวลาโยกย้ายบนเวทีสวยสง่ามาก จนไม่อยากจะละสายตาเลยจ้ะ อันดับ 5 แอนอรดี ไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะสำหรับเธอคนนี้ เรียกว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งหมอลำแห่งยุค ที่สร้างตำนานหลังนำเพลงลืมฮูดซิปมา cover จนเป็นกระแส fever ในโลกโซเชียล นอกจากเสียงดีลีลาเลิศแล้ว เรื่องชุดก็แซ่บไม่แพ้ ทั้งสวยทั้งเซ็กซี่ แต่ไม่ทิ้งเอกลักษณ์ของหมอลำและความเป็นลูกทุ่ง เป็นการผสมผสานความแซ่บแห่งยุคเลยก็ว่าได้ค่ะ